สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ ไม่ได้เจอกันนานเลย เป็นเดือนนะครับไม่ได้เจอกันนานเป็นเดือนเลยนะครับ ต้องขอโทษจริงๆเลยนะครับ เพราะว่า เป็นช่วงที่ต้องกอบโกย นะครับ เป็นช่วงที่ต้องกอบโกย เพราะว่าช่วงนี้เดินทางออกต่างจังหวัดแทบทุกวันเลย นะครับ เดินทางออกต่างจังหวัดแทบทุกวันเลยนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปอะไรเลย นะครับ ไม่มีเวลาทำคลิปอะไรเลยนะครับ วันนี้นะครับผม จะมา ให้เพื่อนๆนะครับ ได้ดูพระหายากนะครับ ที่เพื่อนๆหลายคนอาจจะไม่รู้จัก นะครับ เป็นพระสุดยอด นะครับ เรียกได้ว่าเป็นนับว่าเป็นสุดยอดพระเมตตามหาเสน่ห์ของภาคใต้เลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเดาออกนะครับ ถ้าเพื่อนๆเดาออกว่าเป็นพระอะไร นะครับ เก็บไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะให้เพื่อนๆนะครับ มาดูมาชมองค์จริงกันนะครับ ว่าองค์จริงๆ องค์แท้ๆเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ผมเนี่ยนะครับต้องบอกก่อนว่า ย้อนกลับไปเมื่อ ช่วงประมาณ อาทิตย์ที่แล้ว นะครับ ผมเนี่ยได้ไปซื้อมานะครับ จาก ปทุมธานีนะครับ จากพี่ท่านหนึ่งที่ปทุมธานีนี่แหละนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ผมมาตั้งใจนะครับ ตั้งใจไปเหมามานะครับ ตั้งใจไปเหมาพระบ้านมานะครับ เพื่อที่จะเอามาออกสนามนะครับ แต่พอดีว่าผมเห็นองค์เนี้ยนะครับ ผมรู้สึกว่าเป็นพระที่หายากนะครับ ไม่ค่อยเจอ ใครซื้อขายกันสักเท่าไหร่นะครับ วันนี้นะครับผมก็เลย เอาองค์จริงมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ก็เลยถือโอกาสทำคลิปนะครับ เพราะว่า วันนี้นะครับก็ ว่างนะครับ เดี๋ยว อีกสักพักเดี๋ยวก็จะออกไป ทำธุระแล้ว นะครับ วันนี้นะครับผมมีสุดยอดพระเมตตามหาเสน่ห์นะครับ ของภาคใต้นะครับ มาให้เพื่อนๆชมก็คือองค์นี้เลยนะครับ เพื่อนๆรู้หรือเปล่าว่าเป็นพระอะไรนะครับ นี่ เห็นไหมเอ่ย นี่ เห็นไหม อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูองค์จริงดีกว่านะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ผมซื้อมาเนี่ย3องค์นะครับ แต่ว่า มีเจ้าของใหม่แล้วนะครับ มีเจ้าของใหม่แล้วนะครับ ก็เลยถือโอกาสนะครับ ขอยืมเจ้าของใหม่มาถ่าย YouTube ให้ดูก่อนนะครับ มาลงมาสอนวิธีการดูนะครับ ถ้าใครมีนะครับ ถ้าใครมีนะครับ ถ้าใครมีแบบนี้ต่อไปนี้นะครับ ที่ผมจะให้ดูนะครับ ใครมีนะครับ ผมรับซื้อนะ นะครับผมรับซื้อนะครับ ผมรับซื้อเดี๋ยวผมจะให้วิธีช่องทางติดต่อไว้นะครับ องค์หนึ่งเนี่ยนะครับเล่นหากันอยู่ประมาณสัก 20,000 ปลายๆนะครับ 20,000 ปลายๆแต่ว่า ผมมีเจ้าของใหม่แล้วนะครับมีเจ้าของใหม่แล้วเดี๋ยวรอส่งนะครับเดี๋ยวรอส่งอันนี้ผมก็เลย มาถ่ายให้เพื่อนๆดูก่อน นะครับพระอะไรไปดูกันครับ พระที่ผมจะให้ดูนะครับในวันนี้นะครับเพื่อนๆหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับอาจจะได้ยินนะครับแต่ยังไม่เคย มี พี่ๆนะครับหรือเซียนพระท่านใดนะครับ มา ชี้จุด บอกวิธีการดูของพระรุ่นนี้นะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผมเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด3องค์นะครับตอนแรกเนี่ยผมกะว่าผมจะขายแค่องค์เดียวนะครับแต่ไปไปมาๆลูกค้าผมเนี่ยเขาอยากได้นะครับผมก็เลยขายหมดเลย3องค์นะครับนี่ นะครับเพื่อนๆพอจะเดาออกไหมนะครับว่าเป็นพระอะไรนะครับนี่ ผมมีอยู่3องค์นะครับ เล่นหากันหนึ่งเล่นหาองค์หนึ่งเนี่ยนะครับ 20,000 กว่า นะครับ 20,000 กว่า นี่แบบนี้นะเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมา ชี้ตำหนินะครับและวิธีการดูนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับได้ดูกันนะครับอ่ะองค์ไหนก็ได้นะครับสวยเหมือนกันนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมว่าองค์นี้สวยกว่า นี่ดูดิเพื่อนๆดูสิ เห็นไหม องค์เนี้ยเนื้อเนี่ยแบบ เนื้อเนี่ยนะครับเขามี ความเก่านะครับเขามีความเก่าค่อนข้างดีเลยนะครับแต่3องค์เนี่ยแท้ทุกองค์ นะครับแท้ทุกองค์เลยนะครับ นี่ อ่ะเอาองค์นี้ก็ได้นะครับ พระรุ่นนี้นะครับมีชื่อว่าสมเด็จแซยิด นะครับ พระสมเด็จแซยิดนะครับพิมพ์9ชั้น นะครับ พระสมเด็จพิมพ์แซยิด9ชั้นหลวงปู่จันทร์วัดฉลกหลำ เพื่อนๆเคยได้ยินไหม หลวงปู่จันทร์วัดฉลกหลำนะครับท่านเนี่ยนะครับ ทำพระสมเด็จเนี่ยนะครับ ดังและเด่นเรื่องเมตตามหาเสน่ห์ มากๆเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาชี้ตำหนิให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่า วิธีการดูเนี่ยนะครับมีกระบวนการหรือวิธีการดูยังไงตอนแรกเนี่ยนะครับผมต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะ ผมเนี่ยจะแกะกรอบแล้วเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกัน แต่ ผมไม่กล้า นะครับผมกลัวพระมันแตก นี่ คือพระค่อนข้างหายากนะครับเล่นหาเขาก็ไม่ค่อยแพงมากประมาณ 20,000 กว่าองค์หนึ่งนะเนี่ยประมาณ 20,000 กว่า นะครับผมเนี่ยไม่ค่อยกล้าแกะนะครับผมไม่กล้าแกะเพราะอะไรเพราะว่า คือพระเนี่ยค่อนข้างเก่านะครับต้องบอกก่อนว่าสมเด็จรุ่นเนี่ยนะครับ เป็นยุคต้นนะครับปี 2580 เอ้ยขอโทษที2480โอ้โห500 2580นี่ผมจะสร้างอนาคตแล้วใช่ไหมเนี่ย พระรุ่นนี้นะครับสมเด็จแซยิด9ชั้นหลวงปู่จันทร์วัดฉลกหลำยุคต้น ปี 2480 นะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับว่า วิธีการดูเนี่ยนะครับพระของเขาเนี่ยนะครับ จะมีเนื้อนะครับ ใกล้เคียงกับสมเด็จวัดระฆังและบางขุนพรหมนะครับเนื้อตุ๊บตับเพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินเนื้อตุ๊บตับนะเนื้อของเขาเนี่ยจะใกล้เคียงกันมากนะครับ วิธีการ พีมวลสารเนี่ยนะครับผมตามที่ผมเข้าใจนะครับตามที่ผมเข้าใจเนี่ยนะครับ ประวัติของท่านเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นพระสมเด็จเนี่ยนะครับ มีด้วยกันทั้งหมดหลายพิมพ์มากๆนะครับ มีด้วยกันทั้งหมดหลายพิมพ์นะครับของหลวงปู่จันทร์วัดฉลกหลำเนี่ยนะครับ ท่านก็อยู่ที่เกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับถือว่าเป็นพระเมตตามหาเสน่ห์อันดับหนึ่งของภาคใต้เลยนะครับยุคแรกเลยนะครับ ถูกสร้างขึ้นเนี่ยปี 2480 นะครับ เมื่อท่าน นะครับ สร้างพระองค์นี้มาแล้วเนี่ยนะครับท่านก็จะสร้างอีกหลายๆพิมพ์นะครับ อัน มวลสารเนี่ยนะครับหลักๆเลยนะครับ หลักๆเลยเนี่ยนะครับจะทำมาจาก ปูนเปลือกหอยนะครับน้ำมันตังอิ้วนะครับแล้วก็เม็ดแร่แล้วก็มวลสารต่างๆนะครับตามรอยของท่านเลยนะครับตามตำรับตำราของตัวท่านเองเลยนะครับ ถูกจัดให้เป็นพระขุนแผนเมืองใต้ มาช้านานมากๆเลยนะครับสำหรับ พระรุ่นนี้นะครับ สมัยก่อนเนี่ยนะครับ เขาจะนิยมนะครับในสมัยก่อนนะเท่าที่ผมเคยได้ยินมานะครับเคยได้ยินหรือว่าตามประวัติเนี่ยนะครับ เคยได้ยินมานะครับมี ความรู้ ของ คนคนหนึ่งละกันนะครับ มีคนคนหนึ่งเนี่ยนะครับเคยบอกว่า ในสมัยก่อนเนี่ยนะครับ เขาจะขูดผงออกจากองค์พระไปให้สาวกิน นะเพื่อนเพื่อนพอเข้าใจไหม พระรุ่นเนี่ยนะครับพระรุ่นเนี่ยเขาดังเรื่องมหาเสน่ห์มากๆนะครับมหาเสน่ห์เมตตามากๆนะครับ ตามประวัติเนี่ยนะครับมีท่านท่านหนึ่งละกันนะครับมีคนคนหนึ่งละกัน ในสมัยก่อนเนี่ยนะครับเวลาเขาจะไปจีบสาวหรือไปอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเขาจะเอาพระองค์เนี่ยนะครับขูดเนื้อผงเนี่ยนะครับขูดเนื้อผงจากองค์พระเนี่ย ไปใส่ในเครื่องดื่มต่างๆนะครับแล้วก็เอาไปให้ สาวคนที่เราหมายปองอยู่เนี่ยกินนะครับเห็นผลทันตาเลย ในสมัยก่อนนะอันนี้ก็คือเรื่องที่เขาเล่ากันมานะครับแต่จริงหรือไม่จริงอันนี้ผมไม่รู้นะแต่ว่าตามประวัติเนี่ยนะครับเป็นแบบนี้จริงๆนะครับ จนกระทั่งเนี่ยนะครับฝ่ายชาย เมื่อได้ ผู้หญิงคนนั้น มาแล้วเนี่ยนะครับ ฝ่ายชายเนี่ยไม่รับผิดชอบนะครับพอผู้ชายไม่รับผิดชอบเนี่ย ข่าวนี้ทราบถึงหลวงปู่จันทร์ เพื่อนๆงงไหม ในสมัยก่อนเนี่ยนะครับผู้ชายท่านใดหรือว่าผู้ชายคนไหนเนี่ยนะครับที่เขา หมายปอง ผู้หญิงอยู่เนี่ยนะครับเขาจะนิยมขูดผงจากองค์พระเนี่ยไปใส่ในเครื่องดื่มแล้วให้ผู้หญิงคนนั้นกินให้ผู้หญิงคนนั้นดื่มนะครับ ใช้ได้แบบเห็นผลทันตาเลยนะครับแต่เมื่อผู้ชายคนนั้นได้ผู้หญิงมาเป็นแฟนแล้วแต่ผู้ชายกลับไม่รับผิดชอบ พอข่าวนี้นะครับทราบถึงหลวงปู่จันทร์ท่านเลยได้สาปแช่งไว้ว่าใครทำแบบนี้แล้วไม่รับผิดชอบ ก็ให้มีเคราะห์ร้ายหรือมีอันเป็นไป ผมโอ้ที่พูดว่าผมขนลุกไอ้เนี่ยดูสิ โอ้ยขนลุกจริงๆเพื่อนๆดู ผมต้องบอกว่าขนลุกจริงๆเนี่ย นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้รายละเอียดเพื่อนๆไปดูข้อมูลนะครับหรือประวัติของหลวงปู่จันทร์ได้นะครับ ทีนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงเนื้อหามวลสารก่อนนะครับ เนื้อหามวลสารเนี่ยนะครับ ท่านเนี่ยนะครับ ได้ทำว่านเกสร108ชนิดมาทำการผสมในพระชุดนะในพระชุดชุดนี้นะครับในพระชุดชุดนี้ ทำให้นะครับทำให้ เนื้อหาของพระเครื่องเนี่ยนะครับที่เป็นชุดนี้นะที่เป็นชุดแรกเนี่ย เมื่อกดเป็นองค์พระเนี่ยจึงมีลักษณะนะครับเนื้อหาจัดจ้านลึก แล้วก็ ยังมีการปลุกเสกเดี่ยว นะครับเพื่อให้มั่นใจว่าของของท่านเนี่ยขลังจริงๆนะครับสำหรับใครที่มีบูชาติดตัวไว้นะครับประสบการณ์ เล่าจากคน พื้นที่เนี่ยนะครับกล่าวถึงพระสมเด็จพิมพ์นี้นะของหลวงปู่จันทร์ว่าเด่นทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นมหาเสน่ห์เมตตามหานิยมแคล้วคลาดคงกระพันนะครับ เพราะหลวงปู่จันทร์เนี่ยนะครับท่านมั่นใจพระที่ท่านสร้างและปลุกเสกทุกองค์ นะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับมวลสารกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับให้เพื่อนๆดูพิมพ์นะครับ พิมพ์ของท่านเนี่ยนะครับ พิมพ์ของท่านเนี่ยนะครับ ตรงซุ้มเนี่ยนะครับจะค่อนข้างโค้งเห็นไหม โค้งแล้วตั้งฉากเลยนะครับพิมพ์ซุ้มเนี่ยนะครับโค้งแล้วก็ตั้งฉาก นะครับตั้งฉากเลยนะครับส่วนด้านข้างเนี่ยนะครับจะเป็นลายกระหนก นะครับ ด้านข้างจะเป็นลายกระหนก ส่วนด้านข้างองค์พระเนี่ยจะเป็นข้างอุ นะครับ จะเป็นตัวอุนะครับ ทีนี้นะครับให้เราดูพิมพ์ถูกแล้วนะครับ พอเราจำพิมพ์ถูกแล้วนะครับ เราจะมาดูเนื้อหามวลสารกันนะครับ ผิวขององค์พระรุ่นนี้นะครับ ผิวขององค์พระรุ่นนี้นะครับ เนื้อจะค่อนข้างจัดจ้านมากๆ เห็นไหมนะครับ เนี่ย เนื้อของเขาเนี่ยนะครับจะค่อนข้างอมเหลืองนะครับ จะค่อนข้างอมเหลืองนะครับ มีความเก่า เห็นไหมเนี่ย เนื้อของเขาจะมีความเก่านะครับ แล้วก็เส้นลายกระหนกด้านข้างเนี่ยนะครับจะขยับไปขยับมานะครับ เนี่ยจะขยับไปขยับมา แบบนี้เลยนี่ เห็นไหม บริเวณฐานเนี่ยนะครับ จุดตำหนิที่ผมอยากให้เพื่อนๆดูนะครับ บริเวณก้อนตรงฐานเนี่ยนะครับ บริเวณก้อนตรงฐานตรงนี้นะเนี่ยบริเวณก้อนตรงเนี้ย แล้วก็มีเม็ดตรงนี้อยู่เม็ดหนึ่ง นะครับ เพื่อนๆดูนะ เนี่ยก้อนพวกเนี้ยนะครับ เนี่ยก้อนพวกเนี้ยนะครับ ต้องมีความคมชัด จะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับ แต่เท่าที่ผมผ่านมาเนี่ยนะครับ ผมก็เจอทั้งมีและไม่มีนะครับ บริเวณฐานทุกฐานเนี่ยนะครับ เส้นฐานเลยนะครับ เส้นฐานเนี่ยจะต้องมีความคมชัดมากๆเลยนะครับ แล้วก็ พวกเม็ดนะครับ ที่ปั๊มมาแล้วมันแบบเป็นเม็ดเกินๆนะครับ เม็ดเกินๆพวกนี้จะต้องมีความคมชัด เม็ดใต้ฐานเนี่ยต้องมีใต้ขาท่านเนี่ยเห็นไหม เม็ดคมๆใต้ขาท่านเนี่ย เท่าที่ผมเจอเนี่ยมีทุกพิมพ์เลยเอ้ยไม่ใช่มีทุกพิมพ์ มีทุกองค์เลยนะครับ ที่เป็นรุ่นแรกเนี่ย นะครับ มีทุกองค์เลยนี่ แล้วก็อกเนี่ยนะครับ อกจะค่อนข้างนูนนะครับ มือทั้งสองข้าง นี่เห็นไหม มือทั้งสองข้างนะครับ จะพนมเข้าหากันคล้ายๆเป็นรูปหัวใจ นะครับ แล้วเกศเนี่ยนะครับ บริเวณเกศเนี่ยนะครับ จะวิ่งทะลุซุ้มเข้าไปเลยนะครับ เหมือนเกศทะลุซุ้มเลยเนี่ย เกศตรงนี้นะ จะวิ่งทะลุซุ้มเข้าไป นะครับ จะวิ่งทะลุซุ้มเห็นไหม จะ มีเกศวิ่งทะลุซุ้มมาตรงนี้ นี่บริเวณตรงนี้นะ นี่บริเวณตรงนี้ จะมีเกศวิ่งทะลุซุ้ม น่าเห็นไหม ก้อนๆเห็นไหม มีทุกองค์นะครับเดี๋ยวดูองค์นี้บ้างนะครับ เกศทะลุซุ้มทุกองค์เลย นี่เห็นไหมอันนี้ก็มีนะครับ เห็นไหมนี่ก้อนๆก็มี นี่ เม็ดใต้ขาก็มีเนี่ยมีทุกองค์เลย นะครับ มีทุกองค์ดูองค์นี้บ้าง เนี่ย เห็นไหม มีทุกองค์เลยเกศทะลุซุ้มเหมือนกัน เห็นไหม เนื้อหามวลสารเนี่ยนะครับเขาจะค่อนข้างจัดจ้านมากๆนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูเนื้อหามวลสารต่างๆนะครับ เนื้อหามวลสารต่างๆเนี่ยนะครับ จริงๆอ่ะ ผมต้องขออนุญาตเพื่อนๆว่า ให้เพื่อนๆนะครับ ฟังคำอธิบายจากผมดีกว่านะครับ เพราะว่าผมไม่กล้าแกะจริงๆนะครับ เพราะว่าพระเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะหายาก ถึงจะเล่นกันไม่ค่อยแพงนะครับ แต่ถือว่าเป็นพระที่หายากอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เนื้อหาเนี่ยนะครับ เนื้อหามวลสารเขาเนี่ยนะครับ บริเวณเนื้อผิวเนี่ยเขาจะค่อนข้างจัดนะครับ จะเป็นแบบก้อนๆเห็นไหม เนื้อเขาจะคล้ายๆ สมเด็จเกศไชโยวัดระฆังนะ คล้ายๆกันนะครับ เนื้อก็จะแบบตุบตับ ขอบดูด้านหลังบ้างนะครับ เนี่ยด้านหลังเนี่ยนะครับเห็นไหม เนื้อเนี่ยเขาจะจัดจ้านมากนะครับ อาจจะมี เห็นไหมเนื้อจับตัวกันเป็นก้อนๆแบบนี้เลยเนี่ย ดูง่ายๆครับพระรุ่นนี้ดูง่ายๆนะครับ เห็นไหม เนี่ยนะครับ แล้วก็พวกคราบดำๆเนี่ยนะครับเนี่ยพวกคราบดำๆเนี่ยพวกคราบดำๆนะครับ พวกผิวดำๆเนี่ยนะครับ อันเนี้ยนะครับบ่งบอกได้ถึงความเก่า นะครับ บ่งบอกได้ถึงยุคปี 2480 เลยนะครับ เพราะว่า เนื้อหามวลสารที่ท่านใช้เนี่ยนะครับ ท่านใช้ เนื้อหามวลสารหลากหลายมากๆนะครับ เป็นผงวิเศษของท่านนี่แหละนะครับ ก็คือ เนื้อหาหลักๆเลยนะครับ เนื้อหาหลักๆเลยเนี่ยก็จะเป็น ผงอิทธิเจนะครับ ก็มี เด่น เรื่องของเมตตามหานิยมนะครับ แล้วก็อาจจะมี ผงอะไรหลายๆอย่างนะครับ ของท่านเนี่ยนะครับ อีกหลายๆอย่างเลยนะครับ จุดสังเกตนะครับของเนื้อหานะครับ เนื้อเนี่ยจะมีลักษณะค่อนข้างฟูนะครับ ไม่ค่อยแก่งมาก ต้องมีมวลสารที่เป็นจุดสีดำเนี่ยกระจายกระจาย นะครับเดี๋ยวดูใหม่นะ เนี่ย เห็นไหมไอ้พวกจุดดำๆไอ้คราบดำๆเนี่ยมันจะกระจายทั่วองค์พระไปหมดเลยนะครับ เนื้อเนี่ยจะค่อนข้างไม่ เนื้อจะไม่ค่อยแก่งไม่ค่อยแน่นเห็นไหมเนื้อเนี่ยจะเป็นก้อนๆจับตัวกันเป็นก้อนๆจะกระจายไปทั่วเลยเห็นไหมเนี่ย ด้านข้างก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดส่ององค์จริงเนี่ยด้านข้างเนี่ยจะแบบเป็นก้อนๆเยอะกว่านี้ นะครับ ไอ้พวกรอยดำๆจุดดำๆเนี่ยจะกระจายไปทั่วๆเลยนะครับ ไม่ด้านหน้าก็ด้านหลังนะครับ แต่ยังไงก็ต้องมี อันนี้คือวิธีการดูนะครับ เนี่ยเบื้องต้นเลย นะครับ ใครมีแบบนี้ ผมบอกก่อนนะ ใครมีแบบนี้นะ ส่งมาขายผมได้นะครับ นี่ หลวงปู่จันทร์นะครับ สมเด็จแซยิด9ชั้น หลวงปู่จันทร์วัดโฉลกหลำ นี่รุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกคือนิยมสุด นะครับ สมเด็จเนี่ยนะครับเขาจะมีหลายพิมพ์มาก ผมจำไม่ได้ว่ามีกี่พิมพ์นะครับ แต่นิยมสุดเลยก็คือรุ่นนี้นะครับ ก็คือรุ่นแรกนะครับ ปี 2480 นั่นเอง นี่เห็นไหมใครมีแบบนี้ส่งมาขายผมได้นะครับ โอเคไหม ใครมีนะครับใครมีนะส่งมาขายผมได้นะครับ ถือว่าเป็นพระที่หายากมากๆนะครับถือว่าเป็นพระที่หายากนะครับแล้วก็ ไม่ค่อยพบเจอไม่ค่อยพบเจอนะครับไม่ค่อยพบเจอเพราะว่า เป็นพระที่เล่นกันไม่ค่อยแพง นะครับแต่ผมว่านะครับช่วงหลังๆมาเนี่ยนะครับผมเจอพระ เด็ดๆเนี่ยนะครับที่เขาไม่ค่อยเล่นกันในวงการเนี่ย ผมไม่ใช้คำว่าไม่ค่อยเล่นดีกว่า ราคาไม่ค่อยแพงในวงการเนี่ย ผมเจอเยอะมาก นะครับเวลาว่างเนี่ยผมก็จะมาทำคลิปนะครับให้เพื่อนๆดูแบบนี้แหละนะครับแต่ว่า หลายๆเดือนเนี่ยนะครับจากคลิปล่าสุดมาเนี่ยผมไม่ได้ลงเลยเพราะว่าไม่มีเวลาจริงๆนะครับไม่มีเวลาจริงๆเพราะว่าไหนจะต้องตื่นเช้าวิ่งรับส่งลูกส่งลูกเสร็จนะครับต้องไปส่ง แฟนสอนหนังสือ นะครับแล้วก็ ต้องวิ่งไปซื้อพระต่างจังหวัดอีก โหผมวนอยู่แบบนี้ประจำเลยนะครับทุกๆวันเลยนะครับบางทีเนี่ยกลับมาก็มืดแล้วนะครับกลับมาก็มืดแล้วต้องทำนู่นทำนี่อีกโอ้โหเยอะมากนะครับก็เลยไม่มีเวลานะครับมีวันนี้แหละนะครับ มีวันนี้แหละที่พอจะมีเวลาว่างนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จบก็ ออกเดินทางอีกแล้ว นะครับ เพื่อนๆอย่าลืมนะครับถ้ามีนะนี่ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนของหลวงปู่จันทร์วัดฉลกหลำเนี่ยผมซื้อหมด นะครับโดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบนะครับโดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบนะครับผมซื้อมาเนี่ยผมชอบนะครับผมซื้อมาก็แพงอยู่นะองค์หนึ่งอ่ะผมซื้อมาแพงอยู่นะครับช่วงนี้ผมซื้อพระแพงเยอะมากเลย นะครับขายได้ไม่ได้ไม่รู้แหละผมซื้อไว้ก่อนนะครับถ้าผมชอบนะครับ โอกาสหน้านะครับหรือคลิปหน้านะครับเดี๋ยวถ้ามีเวลานะครับเดี๋ยวผมจะพา มาชมอันนี้บ้างนะครับ เพื่อนๆอาจจะไม่เคยเห็นนะครับเป็นพระของแถวบ้านผมนะครับเป็นพระแถวบ้านนะครับเป็นพระที่ผมชอบมากๆนะครับ เป็นพระล่วงหน้าพระธาตุนะครับปี17นะครับหลวงปู่ทิมหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับเดี๋ยวคราวหน้าผมจะพา เพื่อนๆมาชี้ตำหนินะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ